สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องตอนแรกครับผมพบกับหนุ่มโอครับ ช่องครัวบ้านอีสานพาแซบครับ วันนี้หนุ่มโอจะพาแกงไก่ใส่บักอื้อครับนี่ ซื้อไก่มาครับ เนื้อ เป็นเนื้อเศษ ติดมันครับติดหนังครับ หั่นเรียบร้อยครับ บักอื้อครับซื้อมา40 บาทครับ ร้านพวกสะอาดหั่นเรียบร้อยครับมื้อนี้ตำเครื่อง เหมือนเดิมครับ หอมแดงครับพริกแห้งพริกแห้งแม่ฝากมาเมื่อวานนี้ครับ นี่ใส่ใบมะกรูดน้ำครับ ตำเครื่องนี่ละพริกแกงไอ้พริกแห้งหอมแดงตะไคร้ครับ ผักเฮาก็ใส่นี่ครับไปตัวเล่าครับ กับต้นหอมครับผมวันนี้เมนูตอนแรกอีกเมนูหนึ่งครับ แกงไก่ใส่ฟักทองครับมื้อนี้ แซ่บๆอีกเมนูหนึ่งครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ตำเครื่องครับ ตะไคร้เดี๋ยวใส่อัน ตำในเครื่องเฮาจักส่วนหนึ่งครับจักสองหัว ที่เหลือก็เอาไปใส่หม้อครับเดี๋ยวขัวใส่กันก่อนครับ หอมแดงครับหอมแดงใส่หลายๆเลยครับ พริกแห้ง พริกแห้งแม่นี่จวดจ้าดนะครับนี่ เผ็ดแน่นอน แล้วก็เกลือครับ พริกอย่างเผ็ดโผด ใส่รส พริกแม่กรอบขนาดครับ บ่ทันได้คั่วไว้อยู่ครับแม่เราฝากพริกแห้งมาหลายเติบ คั่วเป็นพริกป่น ไว้จะใส่ลาบใส่ ก้อย อันนี้จะเป็น ตะไคร้ส่วนหนึ่งครับใส่ไปในหม้อ ตำเครื่องแกงแล้วครับใส่ไก่เข้าลงไปครับ ตามด้วยเครื่องแกงครับ เดี๋ยวเราจะคั่วใส่กันก่อนครับ ใส่ไฟกลางๆนะครับ คั่วไปก่อนครับ น้ำมันในไก่ก็จะออกมาเนี่ยครับนี่ ขัวจนหอมครับ ให้น้ำมันมันออกมาครับ ขัวพริกแกง ให้มันเข้ากับไก่ครับ นี่ครับขนาดบ่ทันได้ใส่ น้ำนะครับนี่ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ใส่น้ำล้างครกลงไป เร่งไฟแห้งครับ ใส่น้ำล้างครกลงไป น้อยหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ ผงนัว น้ำปลาร้าครับ ขาดไม่ได้ครับ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกครับ เพิ่มน้ำลงไปครับบัดนี้ ประมาณ1ถ้วยใหญ่ๆครับ เดือดแล้วบัดนี้ก็จะมาชิมรสครับ เดือดคักครับ ชิมรส รสไฟมากลางครับ อร่อยแล้วครับ ใส่มะอึเราลงไปนะครับ แบบลาย เน้นผักครับ เดือดอีกรอบครับ ถ้ามันหลายก็ ตักน้ำมันออกครับ ขอบขอบหม้อ อื้อสุกแล้วครับ ใส่ต้นหอมแล้วก็ ผักอีตู่ลาวลงไปเลยครับ หอมๆเลยล่ะครับใส่ดอกพร้อม เร่งไฟนิดนึงครับ ผักแป๊บเดียวก็สุกครับ นี่ ใส่ผักลงไป แบบหอมเลยครับ ปิดเตาเลยครับ สุกแล้ว นี่ครับ เมนู แกงไก่ใส่ฟักทองครับ แกงไก่ใส่บักอื้อครับนี่ครับ หอมขนาดครับ ใส่ผักลงไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรชิมรสก่อนครับ แซ่บขนาด นี่ แบบหลายเลยครับ เฮ้ย มาครับบัดนี้ กินจักถ้วยก่อนครับตอนแรก เสร็จเรียบร้อยครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ ใส่ครับ ข้าวสวยครับบัดนี้ ข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้านะครับ หุงร้อนๆเลยครับ ใส่จัก จานจักทัพพีหนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโอครับครัวบ้านๆอีสานพาแซบครับ มาครับพี่น้องมา เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนหม่องกินอีกแล้วครับ แกงไก่ใส่บักอื้อครับนี่ครับ มาครับพี่น้อง ใส่กับข้าวสวย จักหน่อยหนึงครับกินข้าวยามแลงอีกครับมื้อนี้ อย่างเดียวโคโลเลยครับมื้อนี้ เฮ็ดแล้วไปว่างหันครับมันฮ้อนครับ บักอื้อมันๆครับ อื้อมันขนาดครับ นี่ใส่ผักอีตู หอมๆครับ หอมน้ำปลาแดก ผักอีตูใส่ดอกพร้อมครับ ใส่ดอกพร้อมเด้อครับเนี่ย คักขนาดเลย แซ่บๆกับเมนูยำแลงครับเนี่ย บักอื้อหลายขนาดครับ เน้นบักอื้อครับ เน้นผักหลายๆ น้ำเข้มข้น จะใส่ไก่เป็นตัวก็ได้ครับ อันนี้ผมซื้อเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นเนื้อ ที่เขาเจ้าหั่นมาแล้วครับ ต้องเป่าครับ ว่าบักอื้อนี่แบบฮ้อน ข้าวเหนียวมาบ่ทันครับ ก็เลยกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยครับ เมนูตอนแลงคือเก่าครับมื้อนี้ อาจจะมืดแน่ครับ เพราะว่า ไฟมัน สิย้อนแสงแหน่นิดนึงครับ อันซ่อนผักอีตูไหม แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ดเนี่ยแซ่บครับ ปิดตูเหล้า กินข้าวทับที่เดียวครับ ตอนแรก สดกินเลนครับบานนี้ คักขนาด เบิดครับผม เหลือน้ำนิดเดียว แซ่บมากครับนี่ กินแล้วเร็วครับข้าวสวย นะครับบุ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ กินไปเรื่อยแซ่บไปเรื่อยครับ แห้งหวานไปเรื่อยครับข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ก็เมนูตอนแรกครับ แกงบักอื้อแกงไก่ใส่บักอื้อครับ ใส่ ไปตูเหล้านะครับ ไปตูเหล้านะครับ แล้วก็ เครื่องแกงเฮานี่แน่นอนอยู่แล้วครับหอมแดงพริกแห้งพวกนี้ครับตำเครื่องใส่แซ่บๆครับใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดครับหอมๆครับวันนี้ตอนแรกอาจจะเหมือนแน่นิดนึงครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่โรคระบาดนะครับไวรัสโควิด -19 นะครับกำลังระบาดนะครับก็ เป็นห่วงพี่น้องนะครับเป็นห่วงทั้งตัวเจ้าของเองนะครับผมก็ ช่วยกัน ระมัดระวังนะครับผมส่วนมากก็ บ่อยากให้ออกไปไสนะครับให้อยู่บ้านนะครับเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับผมเป็นห่วง ท่านผู้ชมทุกคนล่ะครับช่วงนี้ก็เป็นโรคระบาดให้รักษาสุขภาพเจ้าของครับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ใดนะครับบ่อยากออกไปข้างนอกนะครับบ่อยากไปซื้อของกินนะครับก็ ไปแวะตลาดนะครับซื้อกับข้าวมานี่แหละครับเฮ็ดกินเองอยู่บ้านนะครับผม มีเมนูหยังที่อยากเฮ็ดก็ติดตามได้นะครับตามช่องที่น้องโอเฮ็ดลงนะครับผม กะสุดท้ายแล้วนะครับผมกะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดติดตามแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับข้างล่างนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องครัวบ้านอีสานพาแซบครับสำหรับมื้อนี้ เมนูแกงไก่ใส่บักอื้อครับหรือว่าแกงไก่ใส่ฟักทองครับแซ่บๆครับเมนูตอนแรก มื้อนี้น้องโบกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ